สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นมากว่าจะมาเป็นLANNAPHAFAITHAIกันหน่อยนะคะพี่ยังไงเดี๋ยวให้พี่น้องแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะพี่
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องนะคะ เป็นเจ้าของบริษัทLANNAPHAFAITHAI แล้วก็เป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนนครพิงค์ฝ้ายงามพาณิชย์ค่ะ ในส่วนของห้างหุ้นส่วนนครพิงค์ฝ้ายงามพาณิชย์จะเป็นโรงงานผลิตนะคะ แล้วก็ในส่วนของบริษัทLANNAPHAFAITHAIจะเป็นการจัดจำหน่ายค่ะ
แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้นี่ประมาณกี่ปีได้แล้วคะพี่
ก็พี่ก็ทำงานเกี่ยวกับเสื้อผ้ามาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีค่ะ ทำตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม ค่ะ
แล้วจากตอนที่เราเริ่มตั้งแต่วัยรุ่นเนาะช่วงแรกๆนี่เรามีปัญหาในเรื่องของสินค้าหรือว่ามีแนวทางสินค้าที่เรานำไปขายยังไงคะพี่
ปัญหาค่อนข้างเยอะค่ะ เนื่องจากเราตอนนั้นเราก็ยังเด็กเนาะ เราก็ยังไม่รู้อะไรเลย เราก็เริ่มต้นจากศูนย์เลยค่ะ ไม่รู้จักผ้า ไม่รู้จักอะไรเลย ค่อยๆศึกษามาทีละนิด ทีละนิด อาศัยร้านที่เขาขายผ้าให้เราอะค่ะ เป็นพี่เลี้ยงด้วย แล้วเราก็มา create เองด้วยค่ะ
อืมแล้วแนวแนวที่เป็นสินค้าตอนนั้นที่เป็นแนวแนวประมาณไหนคะพี่
เริ่มแรกเดิมทีนี่คือทำเกี่ยวกับผ้ามัดย้อมก่อน ส่งประตูน้ำ ส่งโบเบค่ะ
อืม
แล้วก็ขยับมาเรื่อยๆ ก็คืออ่าตอนนั้นทำเกี่ยวกับแนวมัดย้อมมาประมาณสัก ห้าถึงหก ปี ก็มีปัญหาในเรื่องของราคา แล้วเราก็เลยมองว่ามันเริ่มจะตันแล้วอะ มันน่าจะไปต่อไม่ได้แล้ว เราก็เลยแบบ เราเริ่มต้นตรงจุดนี้มาแล้วเนาะ
ค่ะพี่
เราก็อยากไปให้สุด ก็คือเปลี่ยนผ้า เปลี่ยนชนิดของผ้าไป
อืมเป็นแนวไหนคะพี่ผ้าเป็นประมาณไหนคะที่พี่มาจับมามาคิดว่ามันน่าจะใช่สำหรับเรา
เป็นผ้าฝ้ายค่ะ หลักๆเลยคือเป็นผ้าฝ้ายเลย
อืม
แล้วก็ขายให้กับต่างชาติ
อืม
ร้านค้าก็จะอยู่ที่กรุงเทพ ก็ประตูน้ำโบเบ้เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนเป็นคนละคนละเจ้าค่ะ
อ๋อค่ะพี่แล้วในส่วนของที่ว่าผ้ามัดย้อมนี่ทิ้งไปเลยไหมคะพี่
ทิ้งไปเลยค่ะ
ทิ้งไปเลยเนาะในส่วนของเสียงตอบรับของเรามาจับผ้าฝ้ายนี่เป็นยังไงคะพี่
ตอนแรกแทบไม่มีลูกค้าเลยค่ะ เพราะพี่ก็ไม่มีความรู้เรื่องผ้าฝ้ายเลย
<laughs> แล้ว
ไม่มีเลย
แล้วพี่ทำยังไงคะที่
พี่ก็ต้องเริ่มศึกษามาเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะเมื่อก่อนมีในบาซ่า
อืม
จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจะมีในบาซ่า เราก็เดินหาลูกค้าเลย
อืม
ในบาซ่าฝรั่งเยอะมาก เราก็เริ่มต้นจากตรงนั้นเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตามตามร้านต่างๆเลยใช่ไหมคะพี่หรือว่ายังไง
ไปแนะนำตามร้านต่างๆที่เขาขายเกี่ยวกับผ้าฝ้ายเลย
อืม
แล้วร้านค้าที่เขา ทำมาก่อนเนี่ยเขาก็จะแนะนำเราได้แบบนี้มีไหมแบบนี้มีไหมเราก็จะถามเขาว่าแบบนี้คือผ้าอะไรพี่แล้วเราต้องไปซื้อที่ไหน เขาก็จะสอนเราไปด้วย
อ๋อ ค่ะแล้วณปัจจุบันนี้มีความเปลี่ยนแปลงจากผลิตภัณฑ์ที่เราเคยผลิตมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันมีแนวทางเป็นไปทิศทางไหนคะพี่
เปลี่ยนแปลงเยอะเลยค่ะตั้งแต่มีโควิดเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
อืม
เมื่อก่อนขายแต่ฝรั่งคนจีนญี่ปุ่น
อืม
ไต้หวัน
ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปในแนวทางไหนคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ต้นจนมาถึงณปัจจุบันนี้พี่
ตอนนี้พี่จะขายคนไทยเยอะขึ้นเน้นตลาดคนไทยเยอะขึ้นค่ะ
อืมจากเมื่อก่อนนี่เป็นอะไรคะพี่
แต่ก็ จากเมื่อก่อนจะเป็นฝรั่งเยอะหน้าร้านของเราเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ตรงตลาดวโรรสเนาะ
อื ม ค่ะ
เนื่องจากเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวจะมีลูกค้าค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายมากแต่จะเป็นแนวต่างชาติหมดเลยซึ่งแนวต่างชาติกับคนไทยจะไม่เหมือนกันเลย
อืม แล้วในส่วนของที่ณตอนนี้ จากการที่ที่เล่ามาทั้งหมดเนาะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมาต่อเนื่องเรื่อยๆยี่สิบกว่าปีนี้เนี่ย มีการเขาเรียกว่าจุดแข็งของเราเนี่ยเป็นเป็นเป็นตรงไหนคะที่พี่มองว่าเราถึงยืนหยัดอยู่มาได้ยี่สิบปี
จุดแข็งของเราในเรื่องของคุณภาพทั้งต่างชาติกับคนไทยเราต้องเน้นเรื่องของคุณภาพก่อนเน้นความซื่อสัตย์เราต้องถามลูกค้าก่อนว่าลูกค้าต้องการอะไร อันนี้สำคัญมากถ้าลูกค้าบอกเราว่าความต้องการของลูกค้าคืออะไรแล้วเราตอบโจทย์ให้ลูกค้าตรงจุด
อืม
อันนั้นสำคัญจริงๆแล้วเราต้อง create ตลอดเวลา
ก็คือไม่หยุดนิ่งนะพี่เนาะ
ทำทำเกี่ยวกับพวกนี้หยุดนิ่งไม่ได้เลยค่ะ